ตลาดเพลงรู้สึกตอนนี้เขาสนใจทางด้านเพลงเก่ากันมากกว่า ไม่ค่อยสนใจทางด้านเพลงใหม่
รีบร้องแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เพิ่งกำลังเตรียมงานอยู่นะคะเกี่ยวกับใหม่ล่าสุด คือจะไม่เอาเพลงเก่ามาร้องอีกแล้วอะไร
เอาเพลงใหม่
รีบร้องแล้ว
แล้วทำไมมึงจะรีบไปไหนมึงจะเน่าไง
ง่วงนอนแล้ว
อะไรง่วง
ฉันน่ะง่วงกว่าหล่อนอีกนะยะ
อะไรเยี่ยตัวเอง
โห เป็นผู้หญิงไอ้เลวขนาดเป็นตัวผู้ยังหาเมียยากอยู่แล้ว ถ้ามึงเป็นผู้หญิงก็เหรอ ถ้าผู้หญิงทั้งโลกมีหน้าตาอย่างมึงนะไอ้ผี กูก็ต้องเอามึงนั่นแหละ
มันหมดอะนะ
ไม่รู้จะเอาใครนะ
แล้วคิดดูสิถ้าอย่างเงี้ยผสมกันออกมาหน้าลูกมันจะต้องเป็นจิ้งเหลนแน่ๆเลย
ช่างมันจะดับไฟมันมืดแล้วหมอนปิดหัวซะเหมือนสวยเหมือนกันหมด
เร็ว
ถ่ายรูปเลยผี
ฟังเพลงนะคะหลังจากไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้วนะคะหลายเดือนอย่างมากก็ครวญครางอะไรอยู่ในใจอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้ค่อยร้องจริงๆจังๆฟังเพลง นะช้าๆเพลงที่รู้สึกได้ยินกันบ่อยในช่วงนี้ ญี่ปุ่นข้างบ้านบอกเอออะไร sing a song ยืนจะเง้อยืนจะเง้อ ลองนึกออก
ญี่ปุ่นฟังเพลงนี้ออกเหรอ โอ้โง่จริงเลย อ่ะ
ชื่อเพลงรอรักที่สถานี
รอรักที่สถานีเป็นผลงานเพลง
อยู่ใน
เอามา